สวัสดีครับครับมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาพบปะสังสรรค์เนาะครับเนาะครับ ครับกับช่องเบิกทรัพย์ครับเบิกทรัพย์ นาคีแล้วก็โอปอนะครับเด้อครับมื้อนี้ทางช่องเชียงยาพาเลาะก็ได้มา หาเพิ่นครับ เพิ่นว่าเพิ่นได้ เฮ็ดสำนักใหม่เนาะครับเนาะครับก็อยู่แถวหนองหานนี่แหละครับครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์ครับ ครับสำหรับตัวเลขของเพิ่นก็สิมีครับมื้อนี้ครับเพิ่นเพิ่นให้ครับ ผู้ผัดปฏิบัติพัดถากล่ะครับ ก็คือเจครับเจนุชเนาะครับผู้ ปฏิบัติพัดถากครับ ครับ อยู่นี่แหละครับ ครับอยู่สำนักใหม่เพิ่นนี่ครับ ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีครับ เขามาสองงวดแล้วครับครับสำหรับตัวเลขเด้อครับเด้อครับเป็นของ เจนุชล่ะครับ ครับเจนุชครับผู้ปฏิบัติพัดถากอยู่นี่ครับเพิ่นว่าตัวเลขเพิ่นเขาสองงวดแล้วครับสามตัวแตกครับ สำหรับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับมาตอนมาฝาก เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ นี่เป็นสถานที่ของ เบิกทรัพย์นะครับเด้อทางช่องเบิกทรัพย์เบิกทรัพย์นาคีครับโอปอพุ่นละครับเพิ่นได้มาสร้างไว้เนาะครับเนาะ ครับผู้ใดผ่านไปผ่านมาครับมาแวะก็ได้ครับเข้ามาทางนี้นะครับเด้อ ครับ ทาง มื้อนี้โอกาสดีแล้วครับทางช่องเชียงยาพาเลาะครับ ได้มีโอกาสมาหาเนาะครับเนาะครับ ครับเพิ่นกำลังสัมภาษณ์อยู่ครับ ครับตัวเลขงามๆเด้อครับเด้อครับคนก็หลาย ครับ มาเด้อบัดนี้ครับ เข้าไปเบิ่งนำกันครับตัวเลข กำลังนั่งอยู่ครับ ครับก็อยากมีเสียง ครับ อ่าสวัสดีครับไอ้เจนุชครับเป็นจังไดเนาะคือได้ยินข่าวยินข่าวว่า โชคประมาณงวดเมื่อกี้นี่
เอางวดว่างหันคือได้คักแน่แต่ได้ยิน
เอ้าก็ยังว่า
อืม
ฝันบ่
สิเว้าสู่ฟัง
โอ้ ภูมิภูมิเจ้าที่
มีภูมิเพิ่นดอกเนาะมื้อนั้นเนาะเขาว่า
เออภูมิเจ้าที่
ข้อยไปอยู่ข้างหลังเนาะข้อยบอกอันปู่แปดศอกย่าแปดศอกข้อยเว้าอยู่ผู้เดียวข้อยละ
เออ
ข้อยก็เลยจุดธูป ถ้าถ้าบ่อัน ถ้าบ่ออกงวดนี้นะลูกเต้าก็สิบ่ได้อยู่นำเด้เขาว่าแหม
โอ
โอ้้บอกเพิ่น
ลูกเต้าสิ เออลูกเต้าสิไปโกอินเตอร์เลยระวางสิเขาวาง
อืม
อืม
สิเลยเด้
เต้
เออเขาบอกออกมาเลย
จุดธูปบอกเพิ่นอยู่นี่ล่ะเต้
อยู่พุ่นบอกสององค์พุ่นเห็นบ่ขาวๆ
เอาบอกองค์
ทั้งพุ่น
อืม
ปู่อยู่ขาวสององค์
เออ แม่น วันนี้นั่งไปนั่งมา
อืม
จังได มันว่าฝัน ฝันไหม
ฝัน
นอนอยู่นี่บ่เมื่อนอนอยู่บ้าน
นอนอยู่บ้านนอนฝัน
เออฝันนอนอยู่นอน
ฝันอัน
นอนอยู่บ้านเลยฝัน
ฝันไว้นอนฝันว่าได้เงินเหรียญสิแหม
เงินเหรียญ
เออ
ฝันว่าได้เงินเหรียญติดกัน
อ๋อ
เงินเหรียญติดกัน
เงินเหรียญ
ติดมันมันมีมันมันมันติดกันนะสิแหม
มุ่นมุ่นกลมกลมๆ เออกลมกลมๆมันติดกัน
เออ มันมันทั้งหมดมีสามเหรียญบ่ มันติดกันสองเหรียญ
อ
เหรียญหนึ่งคอยืคอยเจ้าของมันจับไว้
ม แต่ว่าสองเหรียญสองเหรียญน่ะติดกัน
บัดนี้ แม่น
โอ้
โอ้ยเขาก็เลยเขาก็ตีเลย หนึ่งสี่แปดเลย
อืม
ก็ตีเอาตั้งสั่นเลย
บ่
อืม
เออ
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่แปดที่มันออก
สี่นี่คือเจ้าบ่เอาเอา
แม่
คือ
โอ้เอาเอาน้ำ
เจ้าของ
คือผู้หญิงเด้
เจ้าของเป็นสี่
น้ำเจ้าของเป็นสี่
แม่นเออแม่น
เงินเหรียญกับบาทหนึ่งวะเออหนึ่งเขาก็ได้หนึ่งสี่แปดหนึ่งแปดสี่เลย
อ่ะ อ่า โอ
เออ
้
ก็ตีเอาเลยบัด
ตีง่ายตัวละเนาะ
แมนวันนี้เก้าศูนย์น่ะเขาไม่เห็นอยู่ต้นไม้นี้เก้าศูนย์น่ะ
เก้าศูนย์เออ
จ้า
ว่าทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
เขาทั้งบนทั้งล่าง
แมน
ปาดโธ
แมน่
มาคักเลยวะ
เก้าศูนย์นี่เห็นอยู่ต้นไม้
เออ
แมน
โอ้คือเป็น
โอ้ <chuckles>
น่าอัศจรรย์เนาะปู่
เพิ่
เออ
เพิ่นให้คักเนาะ
นโอ้เพิ่นให้ทั้งเพิ่นให้แบบ
เพิ่นให้
เพิ่นให้ข่อยแบบปังปังเลย
ก็นั่นล่ะผู้ปฏิบัติหัตถากอยู่นี่เนาะ
อื ม
โอ
ผู้ดูแลข้องเพิ่น
ผู้ดูแลผู้
เพิ่นละว่า
ผู้ดูแลเด้
อือ
ดูแล
เออ
เพิ่นละว่า บ่ก็ว่าต้องหอนใจแต่ว่าเพิ่นสิให้เพิ่นสิให้เพิ่นบ่ให้ข่อยหนีจากนี้
เออ
เอ
อ๋อ
อเพิ่นย่านเจ้าหนี้เนาะ
เออเพิ่น
แม่น
เพิ่นย่านบ่มีผู้ดูแลเพิ่นเพิ่นอ
แม่น
เออเพิ่นสิ
ยู่นี่แม่นอยู่ดอก
มื้อนั้นก่อนสิอั่นก่อนสิอั่นขอนั่นพายุมาแรงๆ
เออพายุ
โอ้มามาวันนั้นมาแบบ
เต้
สูนแรงแบบ
เออ
อืม
มาแบบตาย้านเลย
พาอยู่เนี่ยหมุนติวๆมา
แบบ
โอ้
เลย
อืม
จับอันเสาไว้ก็สิบ่อยู่แหม
โอ้
เออ
อุ้ยบึมบอมบึมบอมบึมบอม
ก็เลยว่า ก็เลยว่าจักสิอยู่ได้บ่อยู่ได้
อืม
โอ้ยปู่เอ้ยย่าเอ้ยปู่เอ้ยย่าเอ้ยเอิ้นหาเพิ่นน่ะนะ
เด้อปู่ เออ
เออ
สักพักหนึ่งเพิ่นก็เลยอั่นลมฝนก็เลยหายไปได้ไหมหาย
เออ
อื
ไปโอ้ย
ม
โอ้ยว่าแม่นแต่เสือก็เสือเด้อเนาะ
เพราะว่า
เออครับอันนี้เนาะ
เฮาก็
แม่น
สิ่งลี้ลับครับ
อาศัยเพิ่นเนาะ
พวกเฮาก็อาศัยเพิ่น
ครับ
เออเพิ่นอาศัยเฮาเป็น
บัดนี้พอต่องวดเนาะ ต่องวดเด้
อืม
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 ต่องวดก็ไปส่องอีกได้สองแปด
ไปส่องอีก
ไปซ่องและติ
ได้สองแปดตัวเดียว
บ่อยู่ต้น
อ๋อ
ต้น
ต้นเก่า
ต้นเก่า
เออ
ได้สองแปดตัวเดียว
ได้สองแปดตัวเดียว
แม่น
ส่อง
บ่ได้สามตัวเต็มวันนี้
บัดนี้ได้เลขธูป สี่สี่หกสองสี่สองหก
เออเลขธูป
เลขธูปน่ะ
เลขทูปนั่น
เออ
อ่า
สี่สองหก
บัดนี้ฝันฝันมือว่านี่เนาะฝัน
อืม
ฝันว่าได้เป็น กับหมู่นี่แหละเมียฝรั่งเนี่ยสวยดีเด้อไป
อืม
เออ
กับเมียฝรั่งสองคน
อืม
เมียฝรั่งสองคนเหรอวะเฮ้ยเพิ่นโตว่าเอาเป็ดบ่ว่าท่านเป็ดอีหยังเขามาขายเป็ดมีสองราคาเพิ่นว่า
เออ ขายเป็ด เออ
มีเท่าไหร่แนวท่านราคาเป็ดร้อยหกสิบกับร้อยแปดสิบว่าท่านบอกค่อยน่ะ
อืม
โอ
เออเพิ่นบ้อกมาดิ วันนี้เขาก็แล่นไปท้องเสียเนาะเขาแล่นไปท้องเสีย เขาขี้แตกได้เก่งๆนะ
โอ
จับขี้เจ้าของมานี่
้ นั่นน่ะ
แล่นเขาหนักว่าท่าน
โชคดีเลยเดะนั่นน่ะยายนุชโชคดีแล้ว
เออวันนี้แล่นไป เห็นแตะเบิกทรัพย์หนึ่งเข่าบ่นี่หนึ่งเข่าอยู่ในสาน้ำแหมสาน้อยบักไงแต่บอกว่ามีน้ำแหม
เออ อืม
หมอหนึ่งก็บักไงหนึ่งแหมหมอป้าดแต่เบิกทรัพย์ได้หยังว่าท่านหนึ่งเข่าอยู่ว่าท่าน ก็เลยว่า
อืม
หูเมื่อขึ้นแหม โอ้ยตายบ่แม่นเพิ่นสิให้อีหลีอีกบ่เนาะ
เออนั่นแหล้ว
ก็สิบ่ได้อีก
เพิ่นสิให้
อืม
อยู่บ่บัดนี้
เอาก็ยังว่าคิดอยู่นี่ล่ะ
ได้แท้ได้แท้
ห่วย
ถ้ามันเข้าแล้วมันสิบ่เข้าบ่เขาว่าอยู่นี่
มันต้องมาอีกเนาะ
อืม
แม่เพิ่นก็ว่าอยู่เ
อืม
อืม
พิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นสิบ่ให้เจ้าหนีบ่เพิ่นสิให้เรื่อยๆ
เออ
เพิ่นสิบ่ให้หนี
เพิ่นย้านข้อยหนี
เออ
อืม
อืมนี่เห็นบ่มีแต่ข้อยเก็บขวดบ่ได้นี่
อืมแ
เออก็
แม่น
ต่ว่าบริเวณนี่ไม่แต่เฮาดูแลอยู่ผู้เดียวเนาะ
ปฏิบัติหัด
แม่น
ปฏิบัติหัดถากนี่เนาะพุ่นน่ะบักไก่พุ่นน่ะ
มีแต่เฮาเจ้าของมี มีทุกอย่างเออ
พุ่นน่ะทาง ทางแมบๆอยู่พุ่นน่ะ
แม่น
<laughs> ไก่กระดอเนาะ
คน
เออ
นี่เลข
สถานที่กว้างกว้างค่ะเจ
เออ สถาน
จ้า
นุชเพิ่นก็ดูแลอยู่ผู้เดียวเนาะ
ที่ใหม่ครับแน่นั่นน่ะเบิ่ง ตัวเลขบาดนี้เบิ่ง
นี่จ้าตัวเลขจ้า
ครับตัวเลขเออ
อืมตัวเลขงวดนี่
จ้างวดนี้แล้วจ้า
งวดนี้ครับ
ฟ้าดเลขงามตัวนี่สองแปด
นี่ล่ะ นี่ล่ะ ตัวเดียว
สี่สองหกนี่เลขทูบเนาะ
จ้า
สี่สองหก
อืม เลขทูบ
เลขทูบจ้ะ
อันข้างล่างนี่ฝันว่าได้เป็ดเนาะราคา
ฝันไข่เป็ดราคาเป็ดอันนี้
หนึ่งแปดศูนย์หนึ่งหกศูนย์อันนี้
โอ้
จ้า
ราคาเป็ด
นี่ล่ะซ้ำนี่ล่ะ
ม่วนซื้อเป็ดมาให้
จ้า
เออราคาเป็ด
ราคาเป็ด
พูดนะ
แปดศูนย์
<laughs>
หมูซื้อเป็ดมาให้
เออ
อืม
ได้ทั้งเป็ด ได้ทั้งเจโบหนึ่งเขาให้กินอีก
จ้า
สิ
<laughs>
โอ
บ่ได้อยู่บอกง้วด
ยแต่ว่าเขาเลข
เออหมานแท้ครับงวดนี้มาแท้อืม
เพิ่นว่าเลขเจ้าเขาแล้วล่ะว่าซั่น
เออ
อืมเขา
โอ้ยว่า
งามงามงาม
งามอยู่เนาะ
เอองามอีหลีเออ
เขาเต็มเต็มเลยแหละ
ว่า
เออ
โอ้ยสองแปดนี่มักคักเด้อ
แม่นบ่
อืม
สองแปดนี่ล่างเด้อ
ฟันธงเลยแม่นบ่
สองแปดนี่ล่างร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
โอ้งามอยู่
สองแปดในลังตัวเดียวแขนแทน
เออ อืม
ตัวเดียวร้อยเปอร์เซ็นต์สองแปดนี่
มักมักมักนำอยู่สองแปดน่ะมัก
เอาสองแปดล่างตัวเดียวไม่ต้องแปล
อืม ตัวเดียวบ่กลับ
เออเอา
ตัวใด
บ่ใส่ตัวเดียว
คันจะ สามตัวก็เล่นบนบดเนาะมันจังได้หลาย
แมน แมน
อืม
ประหยัดเงินสามตัว
สามตัว
โอ้ยบางหัน
อืม
สองตัว
นั่นมันคะได้คักได้แน่เก้าศูนย์ศูนย์เก้าโอ้โตเลย
เก้าศูนย์ติ
ตัวเดียวแขนแขน
โตเดียวแขนๆเลยแหม
ซื้อง่ายครับเนาะซื้อตัวเดียวถือซ้ำ
อืม เฮ้ยเนาะเสียดายเนาะครับเสียดายข้อยมานำซั่นเด้
เออ <laughs> โอ้ยก็ยังว่าหมู่เจ้าคือบ่เห็นหมู่เจ้ามาก็ยังว่า
โอ๊ย เออยังว่าอยู่แหล้ว
จังว่า
อือ
อืม
เมื่อนี้สิโชคดีดอกได้มาหา
โอ้ได้มา
เออได้ได้ได้โชค
เนาะ
สาธุนำ
ดีเออ
เมื่อนี้โชคดีอยู่เด้
กันน่ะเนาะ
เออ
นี่ได้มาหาเนี่ยถือว่าโชค
แม่น ดีใจ
อืม
ดีเด้
หุ่มๆเด้
เด้
เออความดีใจ
เออ
เพราะว่า
เออ
เออ
บ่ได้มาหากันโดนนะแม่เนาะได้น้ำกันคักคักเจ
จ้าแม่นอยู่
เออได้แท้ได้แท้
โบบาน
แม่น
งวดนี้ละงวดที่ได้น้ำกัน
อืม อืมเอางามครับ
<laughs> จ้า
อืม
อ๋อตัวเลขของเพิ่นก็เห็นล่ะค่ะเพิ่นภูมิ
จ้า
อืม
เจ้าที่เพิ่นก็ดี ดีจำพ่อเพิ่นได้โชคได้หมาน
<laughs>
ครับสำหรับตัวเลขก็เห็นแล้วเนาะครับเนาะครับตัวเลขงามๆของเจนุชครับเจนุชฟันธงครับฟันธงสองแปดนะครับเด้อครับสองแปดนาะครับเนาะครับมางามๆครับครับเพิ่นก็ได้เว้าในคลิปแหละครับเพิ่นว่าเพิ่นถูกมาสามงวดแล้วครับสำหรับตัวเลขเพิ่นบ่ได้สั่งครับภูมิเจ้าที่เพิ่นให้เนาะครับเนาะครับเพิ่นได้มาเฮ็ดสำนักอยู่นี่ครับครับขอเด้อครับครับพ่อปู่ศรีสุโธครับกับแม่ย่าศรีปทุมมาครับลูกหลานครับมามื้อนี้ครับว่าได้มาลบหลู่มาหยังล่ะครับครับมาดีมาชอบล่ะครับครับขอขอบพระคุณหลายๆด้วยครับเด้อสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับทางช่องเสียงยาพาเลาะครับขอพรน้ำปูครับขอพรน้ำปูตาผาขาวด้วยครับเด้อครับปูศรีสุโธครับมาพร้อมกันแล้วครับมื้อนี้ครับมาหลายๆเนาะครับเนาะ ครับพ่อปู่ศรีสุโธมานำครับ ตัวเลขงามๆนะครับเด้อครับ อันนี้ก็เป็นโพนปวกล่ะครับ ก็ต้องเดินระวังจังหน่อย เพิ่นว่างูงูใหญ่เข้ามาในนี่ว่างั้นครับ ต้องระวังในจังหน่อยเด้อครับเด้อครับ ครับสำหรับก็ยังหัวตาเริ่มสร้างเนาะครับเนาะ ครับ ครับ งามๆมากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายล่ะครับ ครับทางช่องก็สิได้ลาพี่ลาน้องเนาะครับเนาะครับ พ้อกันใหม่เด้อครับเด้อคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ